Could have completed its journey.
บุกไม่ ขึ้นครับตอนนี้ แมนยูแย่แล้ว หาเล่น
Oh, good ball, shots on here.
ให้อันวาเลสชัดลูกนี้ก็
He's had a shot!
ไม่ได้ ครับลูกนี้
Scoring a leveller.
โดนแซะซิตี้จะสวนเร็วแล้วก็
Manchester United are definitely going about this the right way.
สวนเร็ว ลูกนี้อันวาเลส อันวาเลสกระชากไปแล้วจะ
He's one-on-one!
ยิงจ่ายให้ฮาเลนแล้วก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์จากเออร์ลิงเบลฮาเลนครับ
And he's found shapes to shoot! And he hits the net! A two... twenty minutes ahead.
สองสามหนึ่ง เมสันเมาส์โอ้เมาส์ แล้วก็เปิด
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
มาลูกนี้แล้ว ทัดขึ้นมงไม่ได้ไม่ถึงแล้วก็ซับอีกทีไม่ได้โอ้โห
Shot a goal!
แล้วบูโน่ตักขึ้นมาโอ้ยเลยไปไหนตักไปไหนแล้ว
Ball.
อันวาเลส
He's found the way through.
อันวาเลสว่าไงฝากไปที่โฟเดนครับโฟเดนดึงจังหวะนิดนึง
Foden.
ตบขึ้นให้อันวาเลสแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ
There's the hit!
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองเติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่งสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้พาทุกคนมาลงแข่ง bcl ครั้งแรกของช่องครับ วันนี้นำทีมรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผน สาม สอง สาม สอง ครับไม่รู้ว่าจะถล่มคู่แข่งหรือว่าจะโดนคู่แข่งถล่มนะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทุกคน สำหรับคู่แข่งมาใน full team แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้มาในแผน สี่ สอง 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 นะ ทุกคน bcl ซีซั่นที่หนึ่งร้อยหกสิบครั้งนี้ใช้ full team สโมสรปัจจุบันครับไม่ว่าในเกมนักเตะคนนั้นจะอยู่ทีมไหนแต่ถ้าในสโมสรปัจจุบันในชีวิตจริงเขาอยู่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สามารถดึงมาเล่นได้เลยนะครับโอเค manchester derby แมตช์ครั้งนี้สองเกม ใครชนะทั้งสองเกมก็เข้ารอบทันทีแต่ถ้า
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ชนะคนละเกม ก็ตัดสินกันที่ลูกได้เสียนะครับ
Conditions absolutely behind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
มาครับ ไปลุยกันครึ่งแรก แมนยูเป็น ฝ่ายเคลียร์ลูกก่อน บุกจากซ้ายไปขวาแมนเชสเตอร์ซิตี้บุก จากขวาไปซ้ายครับ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ลูกนี้ โอ้โหเสีย บอลแล้ว
It surely must be.
โอเคตัด บอลได้อยู่ครับ มาก็มาดีครับโอ้โหเสีย
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
เอา quick counter หรือเปล่าครับลูกนี้ อืมโอ เคดักได้ครับ ใจเย็น
The scene
ออกซ้ายไปครับไป
overflows with colour and passion.
โอเค ปีกซ้ายใช้ ชานโชนะ
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
มาครับ บูโน่ โอ้โหดักได้ครับ
Nice interception.
เอาแล้วแมนซิตี้จะสวนเร็ว
His positioning was spot on.
แล้ว ฮาแลนด์ออกขวาครับโอ้ย
Shaw promptly onto that, and that is that.
ตัดบอลได้โอเคลูกชอ ไปที่ชานโชอีกครั้งหนึ่ง ฝากไปที่แรดฟอร์ดครับ
Aimed beyond the defence.
แรดฟอร์ดแทงมาลูกนี้ก็โดนดักครับซิตี้จะสวนโรดี้
And that interception was most necessary.
ภาพกระตุกนิดหน่อยทุกคน โทรศัพท์ผมประมาณนี้ครับ <laughs> อาเลนอ๋อ โอเคมาดีเนสดักได้ครับ
Well timed, excellent interception.
ฝากเคาะกันสั้นๆ แล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
Rafael Varane.
อะไรทุกคน มันกระตุก โอ้ย
Back into the middle.
มาติเดสดักได้ครับ โอเคออกขวาอันโตนี่อันโตนี่กระชาก ขึ้นหน้ากระชากขึ้นหน้าแล้วภาพก็กระตุก
Oh, that's really good play on the right. He's driving forward.
<laughs> แล้วโอ้ย
Oh, good read.
โรดี้ครับดักได้
Kovacic.
โอ้ต่างคนต่างล้นครับล้นเลยอันโตนี่ แล้วให้โอ้ยไม่ได้ครับบูโน่
Threads one in.
โดนซิตี้ดักบอลได้ครับ
De Bruyne.
คู่แข่งอือแล้วผมทำอะไร โอเคใจเย็นใจเย็น
Casemiro.
ตักไปโอ้โหไม่ได้เลยจ่ายไม่ทะลุเลยทุกคนจ่ายไม่ผ่านเลยครับ แล้วก็
Gets his pass away.
ยังไงครับฮาเลน ออกซ้ายมาฮาเลนเก็บบอลได้แล้วจะ แตะลงไปได้ครับอันวา เลส
Well, that's an excellent interception.
อืมไม่ใช่อันวาเลสใครวะเนี่ย
And we have our very first corner.
เสียลูกเตะมุมครับลูก นี้ ทุกคนผมพากยาวๆนะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยเด้อ โอ้
And now they can clear their lines.
ย ได้อยู่ ไปครับ
And now a sudden chance to counter.
หอยรุ่น แรชฟอร์ดกระชากไปกระชากกระชาก แล้วยังไงครับ ฝากไว้โอเคชันโชอุ้ยเสียหลัก โอ้โหทุกคน ภาพมันภาพมันกระตุกอะทุกคน
Alvarez.
โอ้โหฮาแลนด์ลูกนี้ปาดมาแล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำแล้วครับแล้วนี้ก็
Real chance! It's in! The breakthrough strike!
เรียบร้อยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ ผมให้น้องเปิด replay
Swift, incisive, deadly,
เต็มเต็ม stream
all done in a matter of seconds.
จะได้ดูภาพช้ากันไปเลยครับ
That's just brilliant counter-attacking football, and as soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was
โอเค หนึ่งศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขึ้นนำแล้ว
just too hot to handle.
นี้แล้วเควินเดอะบอยครับปาดมาให้จุดนัดพบของฮาเลนครับแปรง่ายๆเข้าไปเลยครับบายินเดียก็ได้แต่ใช้สายตาเซฟแล้วครับ โอ้โห เหมือนชีวิตจริงไหมเดอะบอยจ่ายให้ฮาเลนแล้วก็ตบง่ายๆครับยิงด้วยขวาด้วยฮาเลนอ่ะ มาซิตี้นำจากฮาเลน หนึ่งศูนย์ ครับนาทีที่สามสิบเอ็ด ไปครับ ฮอยลุน
Deadlock broken.
ชาน
It's one nil.
โอ้อัมราบัต
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แล้ว อู้ยังไง
That's what he's paid to do.
ตบมาลูกนี้ก็ลูกชอครับเก็บได้
Oh, well played. That has snuffed out the danger.
ใจเย็น ไหลตามช่องอือโดนดักอีกแล้ว แล้วยังไงครับ มาร์ติ เนสดักได้เคาะโอ้โหลนลุมสอง
No, that's been intercepted.
ยังได้อยู่หอยรุ่น
And the counter is on.
หอยรุ่น แล้วโอ้โหติด จ่ายก็ติดกันเองอีก มา วารัน อาวาเลส อันวาเลสฝากแล้วยังไง ไปที่อาวาเลสอีกทีนึง
Looking to set free a runner.
กลับ จะกลับมาให้เดอะบอยครับไม่ได้ บายินเดีย
Well, he was clearly disappointed with that pass.
ไป
Look, the game is full of ifs and buts.
แต่ฟอร์ดโอ้โห โดนดักตลอดครับ
If only the, the pass could have completed its journey.
บุกไม่ขึ้นครับตอนนี้ แมนยูแย่แล้วหาเล่น
Oh, good ball.
ให้อันวาเลสชัดลูกนี้ก็
Shots on here. He's had a shot!
ไม่ใช่อัน วาเลสแล้วครับทุกคน
He's missed, but not by that far.
ใครอะ
That is a really good chance missed, Peter.
เป็นนักเตะใหม่ของแมน ซิตี้ หรือเปล่า
Certainly the way he's been playing.
เด็กเรือเด็กเรือ บอกผมหน่อยว่าคนนี้คือใครครับ ไม่มีหน้าด้วย ไปฮะ ไปเดีย สายไป
There will be one minute added time.
ชอ หมดเวลา
And there is the half-time whistle. So the end of the first half, both teams have had their moments.
หนึ่งศูนย์ครับครึ่งแรก ทุกคน
There's been no shortage of talking points,
ดูครับไม่ได้ยิง เลยครับ ไปดูกันต่อครึ่งหลังเนาะ
but there has been just one goal.
Substitutions taking place.
มาครับเริ่มครึ่งหลังแมนซิตี้เป็นฝ่ายบุกจาก ซ้ายไปขวา
Here we go again.
แมนยูไนเต็ดบุกจากขวาไปซ้ายครับ
Manchester United need to get the balance right to sort this out.
ดักได้ลู กชอ
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
ซานโช อัมราบัต คาเซ มิโลครับ คาเซแตะแล้วก็จ่ายติดครับ โรดี้ฝากฮาเล่นแล้วก็โอ้ยจะให้เดอะบอย
Haaland. And he was quick to react.
ลุนโชครับ อันโตนี่มา ช่วย เกมรับ
And the keeper's got it again.
บันเดียโอ้ ออกขวาไปอันโตนี่
Antony.
ฝากเข้าใน
Bruno Fernandes.
แล้วโดนแซะลูกนี้จานว่าไง ฮอยลุนมาช่วยครับโอเคลงมาเก็บ
Here's Shaw.
ฝากไว้ก่อน
And it's Casemiro.
คาเซมิโร่จ่ายติดอีกโอ้โห เต็มพื้นที่ไปหมดครับแล้วจังหวะเดียวลูกนี้ยังไง
Looking for the runner.
ยังไงครับ อันวาเลส
He is through here.
แล้วจะเปิดม่วงแล้ว ดักได้อยู่ยังก่อนให้หนึ่งศูนย์ก่อน <laughs> ยังก่อนครับฮอยลุนออกขวา อันโตนี่อันโตนี่ใช้ความเร็ว
And now the breakaway.
ฝากมาที่ฮอยลุนเคาะสั้นๆให้บูโน่ครับบูโน่ตอกส้น
Bruno Fernandes.
ให้
The
ออกซ้าย
sixty
attendance for this match
มาชาโชแล้วก็
minutes played.
was seventy thousand nine hundred
แทง ไปที่ อัมราบัตละครับ
Frederick, what are you thinking?
eighty-seven.
ตึงกับจังหวะ
Well, considering they're only one down, they're closer to conceding a second than scoring a leveller.
หนึ่งแล้วก็ ชาน โชจะโอ้จะหมุน ไม่ได้ ครับลูกนี้ โดนแซะซิตี้จะสวนเร็วแล้วก็
Manchester United are definitely going about this the right way.
โอ้สวนเร็วลูกนี้อันวาเลส อันวาเลสกระชากไปแล้วจะ
He's one-on-one!
ยิงจ่ายให้ฮาเลนแล้วก็เรียบร้อยครับสองประตู
And he's found shapes to shoot!
ต่อศูนย์จากเออร์ลิงเบลฮาเลนครับ
And he hits the net! A two-goal lead and they're firmly in control.
แบบว่าแมนยู ไม่ได้ยิงเลยทุกคนผมไม่ได้ยิงเลย <laughs> อะไรโอ้โหเต็ม พื้นที่ไปหมดครับ
How very smart.
แล้วก็ โดนสวนทีเดียวครับตูมเดียวหายเลย
He just got it right. Yeah, I'd rather praise the scorer than criticise the defence here.
ครับ เออร์ลิงฮาเลน โอ้ โหบาเยน
He stepped forth and conquered.
เดียก็กระตุ้นเพื่อนๆแล้วครับ
After sixty-five minutes is
ดูครับ
number nine,
ดู
Erling Haaland.
เคาะง่ายๆครับให้ฮาเลน ตบทีเดียวครับ เรียบร้อยครับหายไปเลย โอ้สู้ไม่ได้เลยครับสองลูกครับลูกตอนนี้ โอ้โหโดนไปสองลูกแล้วครับ สกอร์ไหลแล้วครับตอนนี้นาทีที่หกสิบห้า มาตั้งสติกันหน่อยครับตั้งสติกันหน่อยสองลูกยังพอไหวนะ
So that's two now without reply.
ยังพอสู้ ได้ครับไป
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
ฝากมาลูก นี้แรดฟอร์ดครับ ดึงจังหวะ นิดนึง อัมราบัต
Winning belief one way and that losing feeling the other.
คาเซมิโลออกขวาไปอันโตนี่ ขอโอ้ยไม่ถึงอะ แล้วฮาแลนด์ครับ
Haaland.
ขอออกไปที่เดอะบอย ปาดมายาวๆโอเค
It's a pretty loose pass.
ได้อยู่ได้อยู่ ไปเดียใจเย็น สองลูกยังสู้ได้นะสองลูก
Martinez.
แล้วอย่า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 
For sure.
มาซ้ายไหม โอเคทุกคนตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนะถ้าได้ยินเสียงฝนก็ต้องขออภัยครับ
Gently done.
Ruben Dias gets over and intercepts.
อืม ไม่ ฮอยลุนแทบจะไม่ได้บอลเลยทุกคนอัมราบัต
And here's Rashford.
โอเค
Now it's Bruno Fernandes.
ฝากไปที่บูโน่บูโน่โอ
He's seen that early,
้ยจ้ะ
used a certain sixth sense.
โอ้จ่ายแบบ นิดเดียวอะติดตลอดครับ
Varane makes the interception.
โอเคดักได้หมดแล้วทุกคนวาราน วารานผมหมดแล้ว
Now he's off and running.
อันตัวนี้ อัมราบัต
Antony.
ฝากไปที่อันโตนี่อีก ครั้งหนึ่ง
While facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
อัมราบัต แล้วอัมราบัตมีพื้นที่ยังไง คาเซ คือจะจ่ายทะลุช่องไม่ได้เลยครับ ฮาเลน โอเคอยู่แซ่ได้
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
สองศูนย์นี้ยังได้นะแล้วเปิดดูสิ
Oh, that's brilliantly defended, though.
อุ้ย
It looked destined for a goal.
ไม่ ถึงครับ เปิดยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ โอ้โห
Kovacic. Passing is crisp and sharp.
นี่หยุด หยุดเกมก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้กดหยุดก็
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
จะหมด เวลาแล้วเนี่ย นาทีที่แปดสิบแปดแล้วดูดูดู ดู
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
ภาพก็กระตุก
There will be one minute added time.
แล้วยังไงโดนสวนกลับลูกนี้ฮาแลนด์แล้วก็เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์นาทีที่เก้าสิบ
This might spark. Great hit! And it's there!
บวกหนึ่ง
And they are pulling clear here.
<laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ก็สมกับชีวิตจริง ของเขาเนาะฮาแลนด์อ่ะ
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
โอ้ปัญญ เดียนี่เซ็ง
The finish was actually bang on too.
เลยครับ ไม่ได้เซฟเลยครับดูเอดิสันก็โ อ้โห
And there was his third, and boy, he looks the business,
สะใจแล้ว ครับ สามประตูต่อศูนย์ทุกคนดู
doesn't he just?
ฮาแลนด์ครับลูกนี้โล่งๆก็จะเหลืออะไรแล้วครับ
And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise.
เท้าซ้าย
He thrives in these situations.
ยิงปั่นก้อยด้วย สามประสานแดนหน้าครับอันวาเลสเข้ามาที่อ่าเดอะบอยเดอะบอยปาดต่อให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ก็ดีดไซก้อยเรียบร้อยครับหายไปเลย
Substitution on the field,
แล้วผมก็ลืมดูเวลาครับไปเปลี่ยนแผนมานิดหน่อยเสร็จแล้วก็เปิดมาก็หมด
number twenty-five.
Added time is up,
เวลา พอดีครับทุกคน
and there goes the whistle.
ไปต่อกันที่เกมที่สองครับ
Manchester United thoroughly outclassed here.
แล้ว เกมนี้ก็ สามประตูต่อ ศูนย์ครับ
They came up against opponents who were better in all areas.
เออร์ลิงเบลฮาเลนเป็น แฮตทริกฮีโร่
No argument. Any reflections on what you've seen, Jim?
<laughs> ได้แฮตทริกฮีโร่ไปครับ
It's a poor result.
เป็น Man of the Match
They offered very little goal threat, and it's the kind of unproductive performance that can drain confidence pretty quickly.
เกมต่อไป ผมน่าจะเปลี่ยนแผนครับทุก คน น่าจะเปลี่ยนแผนนะแผนนี้ไม่ ไหวละ หลัง สามเสร็จแล้วก็
At the business end,
This is a hard one to
กลางเล่นปีก
they just can't close a deal.
อุตส่าห์เล่นหน้าคู่นะ
be back stronger.
ปกติหน้าคู่ก็ถนัด อยู่แล้วครับดูครับไม่ได้ยิงเลย
Thank you very much, Jim, for joining.
มาครับไปต่อที่เกมที่สองครับเกมที่สองขออนุญาตเปลี่ยนแผนนะทุกคนไม่ไหวครับหลังสามตอนนี้ใช้หลังสี่นะสี่ สอง สาม หนึ่งครับใช้ เอ็ม เอฟ สามตัวสำหรับน้องคู่แข่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับ สี่ สอง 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 นะมาไปลุยกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงผลการแข่งผมต้องยิงสี่ลูกต้องยิง สี่ศูนย์ อ่ะ <laughs> ถึงจะถึงจะผ่านเข้ารอบเนาะไปครับขอ สามศูนย์ ให้ได้ก่อน <laughs> ลูกแรกยังไม่ได้เลยครับขอลูกแรกให้ได้ก่อนเนาะมาลุยสัปดาห์นี้
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Epic มาให้เราเปิด สองแพ็คซ้อนทุกคน ลงทุนกันไปกี่ทองครับ
Conditions and temperatures are kind as well.
ผมเปิดแค่เปิดฟรีกับ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ทองติด ไอ ดี ทองฟรีติด ไอดี ก็ เปิดไปได้ ก็ ไม่ล่าแล้วครับ เพราะว่า ไม่ไหวครับภาค นี้
Surely this is the hot ticket going around in this Of the woods, it surely must be.
งบไม่มีเลยครับ <laughs> โอเค ไ ปลุยกันต่อครับ เกมที่สอง แล้วมันมีสก้า ตอนนี้ใช้
Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
มันมีสก้าเป็น แบ็ค
The tone is set for the ninety minutes ahead.
เล่นหลัง สี่ตัวครับ สี่ สองสาม หนึ่ง เมสันเมาส์โอ้เมาส์ แล้วก็เปิด
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
มาลูกนี้แล้ว ทัดขึ้นมงไม่ได้ไม่ถึงแล้วก็ซับอีกทีไม่ได้โอ้โห
Shot a goal!
แล้วบูโน่ตักขึ้นมาโอ้ยเลยไปไหนตักไปไหน จะสวนกลับครับ
It's a pretty loose pass.
ได้อยู่ดักได้คาเซมิโร่ฝาก คาเซอีกครั้ง ออกขวาครับวันบิสก้า ไปที่อันต
Passes coming off in quick succession here.
โอ้เมซานโน โดนดักครับ โอเคดักได้
Taken back almost at once.
เมา ฝากคาเซมิโร่ แล้วก็อืมอัมราบัต จ่ายไม่ถึงครับ
De Bruyne.
อัมราบัตนี้ร่างนี้เป็น box to box นะทุกคน
Defenders on the back foot. He's left his man.
ร่างฟิโอเรนติน่าครับ ใคร ที่
Quarter of an hour played.
เป็น เอฟ ซี แมนยูก็ เข้าไปสอยมาได้
Neither side yet able to find the net.
แต่เป็นร่างของฟิออ
Oh, what a ball!
ยังไม่ไม่ใช่ร่างของแมนยูเนาะ
They want to be quick to recover this. Haaland.
โอ้
He's made sure that's not getting through.
ออกไป ก่อน โอเค
Eriksen now looking to orchestrate a counter.
โอเคครับ แล้วฝากไปแรดฟอร์ดได้ไหมโอ้
Walker spots it and intercepts.
โหโดนฉกอะ ทุกคนตั้งเกมไม่ได้เลยครับคือเกมมันเร็วมากอะ
Couldn't quite squeeze that one through.
ชอ ชอไปยืนแบ็กซ้ายนะ ตอนนี้ประจำการอยู่ที่แบ็กซ้ายนะครับไม่ได้เป็น เซนเตอร์แบ็กจำเป็นแล้วล่ะ
Casemiro. And it's Varane.
ใจเย็น อย่าเล่นหน้าโกเยอะ นั่นไงโดนดักแล้ว
Well, that's well seen too.
โอเคดักได้อยู่คาเซ่ ระบัด
And it's Eriksen.
โอเค อีลิกเซน อีลิก เซนให้แรดฟอร์ดแรดโอ้
And here's Rashford. Bruno Fernandes. De Bruyne.
โอ้โหซิตี้จะสวนเร็วแล้ว ซิตี้จะสวนเร็ว
Looking for the runner. Oh, good ball.
แล้ว อันวาเลส
He's found a way through.
อันวาเล สว่าไงฝากไปที่โฟเดนครับโฟเดนดึงจังหวะนิดนึง
Foden.
ตบขึ้นให้อันวาเลสแล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ
There's the hit!
โอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนับหนึ่งของเกมที่สองครับโอ้โห
He's delivered all right!
สกอร์รวมเป็นตอนนี้ สี่ประตูต่อศูนย์ทุกคนเลย
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
ไม่ ไหวแล้วโอ้โหคาเซมิโร่ครับต้องมาติวกับน้องหน่อย โอ้โห ยังไงครับเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยทุกคนโอ้อันวาเลสครับ เบิกสกอร์แรกให้ซิตี้ในเกมที่
After thirty-four minutes is
สองครับ โอ้โหแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์
number nineteen.
แล้วสัปดาห์นี้แมนยูจะไปพบกับไบรตันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะทุกคน เด็กผีว่าไงไหวไหมครับ ช่วงนี้ทีมก็มีปัญหาเยอะด้วย จะเอาใครมายืนปีกนะครับ สำหรับ แมนยูชีวิตจริงนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาใครมายืนปีกอันโตนี่ก็ เป็นคดีความกันอยู่เนาะ ส่วนซานโชก็มี
Deadlock broken.
คดีเหมือนกันครับเป็นคดี
It's one nil.
กับผู้จัดการทีมเทนฮาก
Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
<laughs> เป็น คดีกับเทนฮากนะ โอเค ลูกชอครับ ปาดให้อัมรา บัตไม่ถึง
Well, he had to make that, and he did make it.
บูโน่ ดึงจังหวะบูโน่โอ้โห turn หนึ่งรอบแล้วยังไงโอ้ทุกคนผมกดผิด
Oh, he's enjoyed that.
กดผิด
He evidently loves the contest.
โอ้ยไม่ใช่ ผมจะ double touch ทุกคน บูโน่มี double touch นะผมใส่ให้ครับตั้งนี้
Casemiro. Now that looks a decent ball.
โอ้ โห แล้วตักมาอย่าง นี้ก็
And De Bruyne!
เดอะบอยครับยิงนกไปหนึ่ง ตัว
Oh, and they really should have been made to pay.
สกอร์รวมตอนนี้ สี่ศูนย์ นะทุก คน
Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance.
ไปกันต่อครับ เราต้องสู้ให้ถึงที่สุดแล้วภาพก็กระตุกอีกครั้งหนึ่ง เอาอย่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 าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Eriksen.
ชอโอเค
Interesting ball. And he's picked out the run.
ไปครับอีลิกเซน อีลิกเซนดึงจังหวะนิดนึง
And now the breakaway.
เปิดไปที่อัมราบัตลองซัดดูสิลองอุ้ยเบาเกินไป
Shapes to shoot! Oh, denied brilliantly!
โอ้โห อัมราบัตสำหรับอัมราบัตผมใส่
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
long range shooting ให้ครับ long range shooting นะแต่ไม่มีโอกาสได้
Steady, solid, and for now, where they want to be.
ยิงอ่ะทุกคนดู ครองบอลเยอะอยู่
Just one goal, and they have it.
เกมนี้ ครอง บอลสัก
Good effort from both sides,
หกสิบเนาะ
but at half-time, it is one nil.
โอเค ไปกันต่อครับ
That's the first forty-five
เดี๋ยวลอง
It hasn't exactly gone to plan so far, but there's no need to panic.
ปรับคาเซเป็นซี
There's still plenty of time to get back into this.
เอ็ม เอฟ เนาะ เราใช้ ซี เอ็ม เอฟคู่เลยครับ
As always, an early goal would help swing things.
วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยไม่มีอะไร จะเสียแล้วครับ แล้วขอดึงดาโลลงมาแทนบันวิสก้าเนาะ ไปต่อกันครึ่งหลังครับ มา อีกครึ่งเดียวทุกคน ผมต้องยิงสี่ลูก <laughs> เพื่อให้เสมอ <laughs> ไปครับ
And we're underway again.
มา
Manchester United need to get the balance right to sort this out.
ได้ไหม จะสู้ได้ไหม <laughs> ขอชนะ นัดนี้ก็แล้วกัน
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more...
โอ้ โห แล้วฮาแลนด์ซัดลูกนี้ก็
Haaland!
โอ้ย เปิดมา
Sticks it away!
เปิดมาแค่สามนาทีครับฮาแลนด์ซัดไปอีก แล้วอีกหนึ่ง
Two up now, and they are cruising.
ลูกครับโอ้ ย ยังไงครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้สกอร์ รวม
Yeah, I'd call that transition with bite.
ห้า ประตูต่อศูนย์ ครับทุกคนโอ้โห
They won it back and, and bit hard.
ฮาแลนด์ครับลูกเดียวลูกนี้ก็จะไปเหลืออะไรล่ะครับซัดลูกนี้ก็ไม่ได้เซฟเลย หายเลยครับ
Forty-nine minutes.
น้องเขายิงมันจริงๆทุกคน <laughs> ยิงมันเท้ามากครับฮาแลนด์ครับยิงเหมือนชีวิตจริงครับ ตูมเดียวครับหายเลยครับโอเคครับไปกันต่อทุกคนเกมยังไม่จบทุกคนมันยังไม่จบแค่นี้ครับ ตอนนี้สองประตูต่อศูนย์ในเกมหลังเกมที่สอง
So that's two now without reply.
รวมสกอร์เป็นห้าประตู
The turning of the screw comes to mind, Peter.
ต่อศูนย์ครับโอ้ โห
They've got them where they want them.
บูโน่ แล้วดึงจังหวะนิดนึงหมุนหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็ ฝากที่เลดฟอร์ดเลดฟอร์ด
Now it's Rashford.
double touch หนึ่งทีแล้วก็จะยิงใจโอ้โห
Oh, that was vital.
จะยิงทุกคนผมจะยิงโอ้โห
Sergio Gomez.
รูปภาพ
Manchester United come out this half somewhat altered.
โอ้โห จังหวะเดียว จังหวะ เดียวแบบ รัวๆ
I'll be fascinated to see how the change now affects their overall strategy.
one touch pass ครับทุกคน ไป ยังไง ไปต่อที่ชอ
Rashford.
โอ้โหล้ำ
And the assistant referee has his flag raised for offside.
หน้าได้ ยังไงจาน โอ้โหนิดเดียวแขนหรือเปล่า โก่งตัวหรือเปล่า skill โกงตัวมีขายไหมครับ ผมจะเปิด ห้าศูนย์ แล้วทุกคน สกอร์รวม ยังไงก็กลับมาไม่ได้ครับ ก็ขอตีไข่แตกแล้วกันเนาะ ขอตีไข่แตกครับ
Kyle Walker.
โอ้โหห้าลูกนี่ไม่มีทางตีเสมอได้อะ
Alvarez. Uh, that pass has been well intercepted.
แต่ก็ขอตีไข่แตกแล้วกัน หาเล่น แล้วดูเหมือนจะจะเพิ่มนะทุกคน <laughs> ดูเหมือนจะเพิ่มนะ โอ้โหโดนโอ้จานอะไร
And it's De Bruyne.
เนี่ย
Casemiro is the guilty party there.
โอ้โห เดอะบอยครับโดนแซะข้างหลัง เอ้าคาเซมิโร่ เควินเดอะบอย จะยิงไหม เดอะบอย ครับ
Yeah, it would seem a, a little too far out, and this will probably be a big far post.
ยืมพี่ลูก เดอะบอย เอายังไง แล้วก็เคาะจ่ายหนึ่งทีครับแล้วจะสตัน
Kovacic.
นิ่งนิ่งนิ่งโดนบล็อกนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
สวนกลับ โอ้โหไม่ได้ โอเค สวนกลับ
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
คาเซ่ ฝากที่แรช ฟอร์ด สายว่าง สายว่างโอเคสายเมาอุ้ยเมาทำอะไร
Over to the left.
เมาทำอะไร
Oh, he's found support out wide.
เมา เปิดเปิด
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
โอ้ย ได้เตะมุมทุก คน มาครับ ขอเตะมุมเข้าหัวสักลูก เข้าหัวสักลูกครับ
Manchester United with their first corner, the first in the game for either side, actually.
มา ขอเข้าหัวสักลูกหนึ่งสวยๆ ไปเปิดไปเข้าลูก นี้โอ้ยเต็ม
Massive leap!
That's just playing it safe and simple.
ตรงตัว มาร์ติเนสใจเย็น มาร์ติเนส
Shaw.
มาใจเย็น
And it's Eriksen. Some resolute defending there.
อีลิกเซนโอ้โห
Walker defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
หมดหรือเปล่า แล้วซิตี้จะสวนกลับ ซิตี้จะ สวนกลับอันวาเลสอันวาเลสแล้วออกมาทำไมล่ะครับประตู
Haaland!
เออร์ลิงฮาแลนด์ก็เรียบร้อยแล้วครับลูกนี้โอ้โห
Rampant!
ผมกดแย่งบอลนานเกินไปทุกคน อ้ย
And they are
หก ประตูต่อศูนย์
cruising away.
<laughs> ทุกคนปลอบใจผม หน่อย
What about the pass, Peter? It was played so intelligently and he picked out the perfect target.
<laughs> โอ้ ย น้อง เอ้ยโอ้ยไม่ไหวหน้าเลย
After seventy-two minutes,
<laughs> โอ้โห
number nine.
สามศูนย์ทั้งสองเกมครับแล้วมันยังไม่จบด้วยเกมนี้อ่ะโอ้โหแล้วประตูออกมาก็ฮาแลนด์ครับตีดไซด์ก้อยอีกแล้วทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์สกอร์รวมหกศูนย์ทุกคนไปกันต่อครับ
three nil, and things are starting to look awfully cosy.
นาทีที่เจ็ดสิบ สอง มาอีลิก อัมราบัตโอเค
Now it's Rashford.
แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดหนึ่งจังหวะโอ้โหโดนแซะแย่งบอลแบบแย่งแบบแย่งหน้าตาเสย
Haaland, made out to the left flank,
แล้วว่างอีกแล้วว่างอีกแล้วทุกคนโอ้ยฮาแลนด์ฮาแลนด์แล้วซัดจังหวะเดียวโอ้ย
gets into some space. There's the shot! And how did he not make it four?
first time shot โอ้ โห
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
ตรงนี้ตรงตัว ครับบาเยน เดียถ้าไม่ ตรงตัวก็ถ้าเล่นทางหน่อยก็ก็คงเข้าไปแล้วละครับแต่เขาคงยิงเอามันแล้วฮะโอ้โหเอาดีใจเข้าไป เตะมุมครับของแมนซิตี้ อ้าวหยุดเกมกันก่อนอ่ะ ตั้งกันหน่อยเอายังไงเอายังไงต่อดียังไงก็ต้อง ไหวไหม เอาระบาดออกไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค เอาระบาดออกไป อย่างนี้ดีกว่า มา ยิงเส้นลงมาโอเคประมาณนี้ครับ ใช้สปีดบอลกันหน่อยเนาะ เติมเกมลุกกันหน่อยครับ ไปลุยต่อ ดูคู่แข่งโอ้โหดู เปลี่ยนแผนเอามาแล้วครับสี่หนึ่งสองสาม <laughs> คงคงไม่รู้จะเอาแผนอะไรแล้วล่ะครับเพราะว่าพรุนไปแล้วอ่ะ ปรับแผนเป็นแบบอ๋อลองทีมแล้วกันเนาะโอเคครับไปต่อครับ
Number forty-seven, Phil Foden.
<laughs> เตะมุมของแมนซิตี้เดอะบอยเปิดไปแล้วก็
Number eight, Number nineteen,
And it's going to be another one.
อีกทีหนึ่ง
coming on the field,
It's their second corner of the game.
number fifty-two, number seven,
มา จะเอาอีกไหมมา
number eleven,
เอาให้สุด เอาให้สุด
substitution.
ไปครับเดอะบอย เปิดลูกนี้ก็เคกลูกนี้โอ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียว
Towering header!
โอ้
Went with his head, but couldn't steer it in.
ย ฮาแลนด์ยังได้โหม่งอ่ะทุกคน
Yeah, but the two that closed them down merit the praise of a, a job well done.
แล้วกองหลัง ผมยืนเต็ม ไปครับ ใจเย็น ไป โอ้
Now he's off and running.
โอ้โหบุกไม่ขึ้นเลยครับ
Doku.
แล้วจะโดนลูกที่สี่ไหมจะโดนลูกที่สี่ไหมมีโอกาสมีโอกาสฮาแลนด์พลิกแล้วก็โอ้
Great position. Haaland!
โหกลับตัวยิงลูกนี้
A real chance and a real let-off.
ไม่ได้ครับ หลุดไป
Well, that's why we all say
ง่ายไปง่ายไป
indecision is fatal.
<laughs> ดู กลับตัวยิงครับ โอ้โห ใจเย็นขอตีเสมอ อีกสิบนาทีสุดท้ายทุกคน มา โอ้โหวาลานผมหมดแล้วครับ ไป ฮัลโหล คาซิมิโล
Anthony.
อันโตนี่ บูโน่
This game seems as if it's going to go beyond a rescue point, uh, so they need a goal and fast just to raise spirits and
ออก ซ้าย ไปแล้วก็อีลิกเซน ลองบูโน่ แ ละฟัดโอ้
at least give their fans something to cheer.
โห ไม่ได้ แล้วยังไงครับโอ้โหซิตี้จะสวยอีกแล้วจะสวยอีกแล้วจะเอาลูกต่อไปหรือเปล่าจะเอาลูกที่สี่หรือเปล่า
Kyle Walker. And there's his chance to lead the counter.
โอ้ double touch หนึ่งทีแล้ว
He's shifting through the gears here.
กระชากหนีหนี หนีแล้วก็เติมมาฝั่งซ้ายจะเปิดไหมไม่ เปิดดึงกลับ
Gets away from his opponents.
เสร็จครับอันโตนี่ <laughs> ลงมาช่วยเกมรับอันโตนี่นี่เหมือนชีวิตจริงนะลงมาช่วยเกมรับอะครับ
On one side, dogged defense on the other.
โอ้โห แล้วนัดหน้าอันโตนี่ของแมนยูไม่ได้ลงนะทุกคนไม่ได้ลงนะแล้วก็สโมสรประกาศแล้วครับตกลงกับอันโตนี่ว่าพักยาวเนาะแฟนผีก็คงจะรู้ดีแล้วครับ
Mount.
พักยาวจาก
Spread out to the left.
คดีความที่เกิดขึ้นคดีความส่วนตัวเนาะ ซันโชก็น่าจะ พักยาวเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นคดีความส่วนตัวเหมือนกันกับ
Could move up a gear here. Eriksen.
<laughs> เทนฮากนะ
And that's that.
<laughs> ซันโชนะคิดว่านะ
Outmuscled, outmaneuvered,
โอเคครับทุกคน
Out-whistled. They just couldn't find any way into the game,
สาม ศูนย์พูน สวัสดิ์สอง แมตช์รวมกันก็สอง
and they are comprehensively beaten.
เกมรวมกันก็เป็น
What are your thoughts on today's game then, Jim?
หก ประตูต่อ ศูนย์แล้วครับละ ครับละครับ
Look, Peter, a strength in any team has to be at the heart of your defence, and I'm afraid they were found wanting in that department.
ละครับโอ เค ทุกคน ตกรอบ แรก โดยปริยาย <laughs> โอเคครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป นะครับ
That's where we have to end it.
ยังไงก็ฝีมือ
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
อ่อนๆแบบนี้ก็ ฝากไว้ ให้เป็นกำลังใจกันด้วย แล้วกันไว้
a very good evening to you all.
ซ้อมมือกันใหม่เนาะขอบคุณครับขอบคุณน้องที่ช่วยสั่งสอนสอนบอลให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนละครับตกรอบครับผมบาย <laughs>